نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ ผู้ศรัทธาเนี่ย แบ่งออกเป็นหลายประเภทด้วยกัน ซึ่งบางทีแบ่งตามการคิดของบรรดาอุลามะ แต่ละคนก็ว่ากันไปบางคนบอกว่ามี5ประเภท บางคนก็บอกว่ามี2ประเภท บางคนก็บอกว่ามี3ตามที่พี่น้องได้เคยรับรู้มาแล้วเนี่ยผู้ศรัทธาเนี่ยในสังคมในหมู่ผู้ศรัทธาเนี่ยมันมีระดับแตกต่างกัน วันนี้จะนำเอาอัลกุรอานในสุเราะห์ฟาติร อายะห์ที่32มาพูดคุยกันนะครับว่าผู้ศรัทธาที่บอกว่า มีหลายประเภทเนี่ยอัลกุรอานอายะห์นี้แบ่งผู้ศรัทธาออกเป็นกี่ประเภท เราพยายามนะพอรับรู้ตรงนี้แล้วพยายามเนี่ยไต่เต้าให้ขึ้นไปอยู่ในประเภทของผู้ศรัทธาที่ดีที่สุด ขอต่ออัลลอฮ์นะครับว่า ฟังวันนี้แล้วเข้าใจในวันนี้แล้วพยายามไต่เต้าพยายามขอต่ออัลลอฮ์พยายามปฏิบัติตนให้ขึ้นไปสู่ กลุ่มของผู้ศรัทธาหรือชนิดของผู้ศรัทธาที่ดีที่สุด เอาอ่านอัลกุรอานอายะห์นี้ก่อนนะครับ ยาวพอสมควรมี2บรรทัดด้วยกัน ซุมมาเอารัสนัลกิตาบัลลซีนัสตอฟัยนามินอิบาดินา ฟะมินฮุมซอลิมุนลินัฟซิฮิ วะมินฮุมมุกตะซิด วะมินฮุมซาบิกุนบิลค็อยรอต บิอิซนิลลาห์ ซาลิกะฮุวัลฟัฎลุลกะบีร ใจความก็คือ และเราได้ให้คัมภีร์ เป็นมรดกสืบทอดมาแก่บรรดาผู้ที่เราคัดเลือกแล้วจากบรรดา ปวงบ่าวของเรา ก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้คัมภีร์ต่างๆถ้ายุคของท่านนบีมุฮัมมัดอยู่ในประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดก็คือคัมภีร์อัลกุรอาน อัลลอฮ์ให้สืบทอดมาแล้วก็คัมภีร์อัลกุรอานลักษณะพิเศษนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการแก้ไขไม่มีการตัดทอนทุกอย่างถูกประทานลงมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันครบถ้วนสมบูรณ์หมด ไม่เหมือนเตารอดไม่เหมือนอินญีลไม่เหมือนซะบูร คัมภีร์ก่อนๆนั้นเนี่ยถูกเปลี่ยนแปลงสังคายนาแก้ไขไปหมดยกเว้นกุรอาน ที่ความมหัศจรรย์ของมันอัลลอฮ์ บอกว่าพระองค์ประทานคัมภีร์ของพระองค์ลงมาแล้วที่เรียกว่าอัลกุรอาน นะครับพระองค์สัญญาว่าจะทรงรักษา และกุรอานตั้งแต่ยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ถูกประทานลงมาทั้งหมด114อายะห์30ยุสเนี่ย 6,000 กว่าอายะห์นี่นะยังอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่ตัวเดียว อัลลอฮ์ให้กุรอานถ้าพูดถึงในประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะอัลลอฮ์ให้อัลกุรอานสืบทอด มาสู่พวกเรา พอกุรอานมาถึงพวกเราแล้ว เป็นยังไงอ่ะนะครับอันนี้ผมพูดในแง่ของประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุกๆประชาชาติอื่นๆก็มีแบบนี้ในหมู่ของผู้ศรัทธานะ ฟะมินฮุมซอลิมุลลินัฟซิฮีบางคนในหมู่พวกเขาเป็นผู้อาธรรมต่อตัวเอง กุรอานเนี่ยรู้ว่าเป็นยังไง ดอกเบี้ยรู้ว่าห้าม การพนันรู้ว่าห้าม นินทาลับหลังรู้ว่าห้าม แต่อาธรรมต่อตัวเองทั้งที่รู้ก็ยังฝ่าฝืนต่อกฎข้อห้ามที่อยู่ในอัลกุรอาน พวกนี้มีเยอะไหมโอ้เยอะ เรียกว่าซอลิมุลลินัฟซีฮีเนี่ยอาธรรมต่อตัวเองทั้งที่รู้ของจริงแล้วเนี่ยดันไม่พาตัวเองเนี่ยไปปฏิบัติตามของจริงฝ่าฝืนทรยศไม่เชื่อฟังทำบาปอยู่ตลอดเวลาอันนี้มีเยอะ แต่ยังไม่ถึงขั้นทำชีริกต่ออัลลอฮ์นะ ถ้าพูดถึงเรื่องการทำชีริกต่ออัลลอฮ์นั้นหลุดพ้นไปจากชนิดต่างๆที่เรากำลังพูดถึงตรงนี้ ซอลิมุลลินัฟซีฮี เป็นผู้ทำบาปเป็นผู้อาธรรมเป็นผู้ฝ่าฝืนเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่เป็นความชั่วมากเหลือเกิน วะมินฮุมมุกตะซิด และในหมู่พวกเขาก็มีผู้ที่มุกตะซิดอยู่ตรงกลางๆมีการฝ่าฝืนบ้างเตาบ้าตัวแต่ก็ยังทำความดียังบริจาคยังละหมาดแต่ก็มีฝ่าฝืนบ้างไอ้ตรงนี้เยอะที่สุดผมว่านะ ในหมู่ของผู้ศรัทธาหรือจะยังไงก็ตามผมไม่กล้าที่จะฟันธงลงไป ไอ้กลุ่มแรกเนี่ย อาธรรมต่อตัวเองทำความชั่วเยอะเหลือเกินทิ้งละหมาด อันนี้ก็เยอะมาก ประเภทตรงกลางเนี่ยนะ ก็อาจจะเป็นตัวผมเองอยู่ตรงกลางมีบ้าง ทำไม่ดี มีบ้างทำในสิ่งที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ แต่ก็จะพยายามที่จะผลักดันไอ้ของไม่ดีเนี่ยทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไปดึงมันออกไป พยายาม มุกตะซิดนี่หมายถึงว่า ดีเนี่ยก็มีเยอะ แต่ไอ้เรื่องไม่ดีก็ยังทิ้งไม่ขาด อยู่ตรงกลางๆของดีก็มีของไม่ดีก็มีเหมือนกัน วะมินฮุมซาบิกุนบิลคอยรอด และบางคนในหมู่พวกเขา ก็เป็นผู้ที่รุดหน้าในการทำความดีทั้งหลายคอยรอดรุดหน้า รู้ว่าอะไรเป็นความดีนี่ทำเลย โอ้โหตัวอย่างตรงนี้เยอะมากในหมู่ของบรรดาซอฮาบะห์เป็นยังไงเยอะมาก อย่างเช่นท่านอุสมานบินอัฟฟานอัลลอฮ์ทันทีที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่นะครับเรียกร้องให้มีการบริจาคในสงครามตรงนั้นนี่นะครับทหารนี่นะอัตคัด นะครับแล้วก็ขาดมากๆ ในทรัพย์สินขาดมากๆเลยในเรื่องของปัจจัยที่จะ ออกไปสงครามเพื่อปกป้องศาสนา ปีนั้นเขาเรียกว่ายัยชุลอุสเราะห์ กองทัพที่ยากลำบาก กองทัพที่ อะไรนะข้นแค้น มันไม่มีเสบียงไม่มีทรัพย์ไม่มีสัตว์พาหนะไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆ พอท่านนบีเรียกร้องให้มีการบริจาคอัลลอฮฺอักบัรแล้วก็ คนบริจาคแน่นอนท่านนบีก็สอนนะครับว่า อัลลอฮ์เพิ่มพูนให้อัลลอฮ์ จ่ายคืนให้อัลลอฮ์ให้ผลตอบแทนอย่างมากมายมหาศาล ท่านอุสมานบินอัฟฟานที่ผมยกตัวอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยบริจาคอูฐ100 ตัว หลังจากนั้นท่านนบีเห็นว่าเป็นสงครามที่ยิ่งใหญ่มากยังไม่พออูฐ100 ตัว เรียกร้องให้บริจาค เหมือนดังไวท์แชนแนลเนี่ยคณาจารย์ต่างๆอัลลอฮ์เรียกร้องให้ เราร่วมกันบริจาคเพื่ออะไรอ่ะ เพื่อทำสงครามสื่อ ต่างๆเนี่ยเรียกร้องให้ผู้คน มอมเมาผู้คน ยอมจิตสำนึกของผู้คนให้หันเหออกจากศาสนานี่เยอะแยะเหลือเกิน มันมอมเมาประชาชนให้หลงระเริงอยู่กับกระแสสังคมหลงระเริงอยู่กับเรื่องโทรศัพท์เรื่องอะไรนะแท็บเล็ต หลงระเริงอยู่กับเรื่องของโซเชียลมีเดีย หลงระเริงอยู่กับเสียงเพลงเรื่องกีฬาอะไรต่างๆจนกระทั่งคนเนี่ยนะพอเวลามันหลงในเรื่องไหนก็ตามแต่ไอ้เรื่องศาสนานี่ก็จะถูกตัดออกไปโดยปริยายไม่มากก็น้อย มอมเมาเยาวชน เราก็ต้องมีสื่อของเราที่จะเรียกร้องให้คนกลับมาสู่ศาสนาของอัลลอฮ์ นี่ก็คือท่านทำสงครามเหมือนกัน นะไวท์แชนแนลเรียกร้องท่านนบีเองเคยเรียกร้อง ในสงครามที่เรียกว่ายัยชุลอุสเราะห์ สงครามที่มีกองทัพที่มันอัตคัด ยากจนข้นแค้นยากลำบากเหลือเกินที่จะออกสู้รบในหนทางของอัลลอฮ์เพราะไม่มีเสบียงอะไรเลย ท่านอุสมานบริจาคอูฐ100 ตัวหลังจากนั้นท่านนบีเรียกร้องอีกท่านอุสมาน100 ตัวเพิ่มไปอีกหลังจากนั้นท่านนบีเรียกร้องอีกเอาอีก100 ตัวเพิ่มเข้าไปอีกอัลลอฮฺอักบัร ซาบิกุนบิลค็อยรอตเป็นผู้ล้ำหน้าไปสู่คุณงามความดี พอถูกเรียกร้องให้ไปสู่คุณงามความดีปั๊บคนเหล่านี้จะรีบรุดทันทีเลยไม่เกิดการลังเลใจตัวอย่างแบบนี้อยู่ในสมัยของ บรรดาซอฮาบะห์เยอะมาก ท่านอบูบักร ท่านอุมัร อบูดะฮดาห์บริจาคสวนทั้งสวนเลย ทันทีที่รู้ว่า อัลลอฮ์เรียกร้องบอกว่าใครกันที่จะให้อัลลอฮ์ขอยืมอัลลอฮ์ จะอะไรล่ะ จะเพิ่มพูนอย่างมากมายมหาศาลมากเท่าทวีคูณ การให้ของอัลลอฮ์บางทีนะไม่มีใครสามารถคำนวณนับได้ ท่านอบูดะฮดาห์บริจาคเลยสวนอินทผลัมสวนหนึ่ง พอรู้ว่าอะไรเป็นความดีแล้วตัวเองสามารถที่จะรุดหน้าไปสู่คุณงามความดีตรงนั้นได้เขาทำเลย ตัวอย่างแบบนี้มีเยอะ เหมือนดัง White Channel นี่นะครับ เรียกร้องให้พี่น้องได้ร่วมรับบริจาค ได้บริจาคเพื่อที่จะต่อสู้ไปด้วยกัน นะครับเพื่อที่จะให้สถานีโทรทัศน์ White Channel เนี่ยได้มีโอกาสนำเสนอความดีนำเสนอความรู้นำเสนอความเข้าใจในศาสนาของอัลลอฮ์ให้แก่คนในสังคมสังคมมันจะได้ดีขึ้นนี่ก็คือการสู้เพื่อศาสนาของอัลลอฮ์เช่นเดียวกัน พี่น้องแต่ละคนจำนวนมากทีเดียวก็สู้กับพวกเราไปในแต่ละเดือน เสียงเนี่ยจำได้ โทรมาสลามอะลัยกุม วะอะลัยกุมุสสลามบริจาคหน่อยครับ เดือนที่แล้วก็บริจาคเดือนนี้ขอบริจาคอีกนะแต่เดือนนี้เพิ่มอีกหน่อยนึงนะอัลลอฮ์นี่คือสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าร่วมกันสู้ไปด้วยกันเหมือนดังที่บรรยากาศที่เกิดขึ้นในสมัยของซอฮาบะห์ยังไงอย่างนั้นเลยพี่น้อง อาจจะปริมาณเนี่ยมันไม่มากนะอัลฮัมดุลิลละห์ก็ขอให้ช่วยกัน สิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่อะไรล่ะที่ชี้ให้เห็นว่า บางคนในหมู่พวกเราเนี่ยรีบรุดไปสู่คุณงามความดีก็มีเหมือนกันที่อัลกุรอานอายะนี้ในซูเราะห์ฟาติรอายะที่32นี่ได้พูดเอาไว้ สามพวกเนี่ยหนึ่งซอลิมุนลีนัฟซิฮีอาธรรมต่อตัวเอง สองมุกตะซิด อยู่กลางๆนะครับไอ้ดีก็มีไอ้ชั่วก็มีเหมือนกันซาบิกุนบิลค็อยรอตลุดหน้าไปสู่คุณงามความดีแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าความไม่ดีนี่จะไม่มีเนี่ยอาจจะมีบ้างแต่มันน้อย แต่ชีวิตส่วนใหญ่ จิตสำนึกส่วนใหญ่รู้ว่าอะไรดีปั๊บเนี่ยรีบรุดไปเลยไปสู่จุดนั้นแล้วสามารถทำความดีตรงนั้นได้สมใจปรารถนา เราควรอย่างยิ่งนะพี่น้องครับ ที่จะต้อง ไต่เต้าให้ไปถึง กลุ่มของที่อัลกุรอานได้บอกเอาไว้ว่าซาบิกุนบิลค็อยรอตเป็นผู้ที่รีบรุดไปสู่คุณงามความดี พี่น้องเวลาเรารู้ว่าอะไรเป็นความดีแล้วเนี่ย ชัยฏอนมันก็มาเหมือนกันเฮ้ย เดี๋ยวก่อนก็ได้ เดี๋ยวเอาไว้อาทิตย์หน้าเดี๋ยว <coughs> สิ้นปีก่อน เดี๋ยวปีใหม่ก่อนแล้วค่อยเริ่ม มันมาอย่างนี้ทันที <coughs> สมมุติว่า เราอยู่ในเดือน พฤศจิกายน ธันวาคมยังเหลืออยู่อีกเดือนหนึ่งโอ้โหเรียนรู้แล้ว เขาเรียกร้องให้ทำอย่างนี้เข้าใจแล้วศาสนาต้องทำแบบนี้โอ้ เริ่มละจะลงมือทำอยู่แล้วชัยฏอนปี๊ดมาเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวระวัง เผาๆก่อนก็ได้เอาเหรอจะรีบไปไหน ยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยจะรีบไปไหนใช้ชีวิตคุ้มหรือยังไอ้ตรงเนี้ยแสบ ตอนที่ผมอยู่เรียนมัธยมนะ ตอนอยู่ม.2 ม.3 ตอนนั้นเนี่ยอัลลอฮ์พี่น้อง มันเกิดกระแสว่าไม่เป็นไรเกิดมาทั้งทีชีวิตต้องใช้ให้คุ้มเดี๋ยวเป็นผู้ใหญ่เดี๋ยวแก่ๆก่อนค่อยไปทำในสิ่งที่เป็นความดีตอนนี้ใช้ให้คุ้มก่อน ก็นั่งคิดว่าไอ้ใช้ชีวิตให้คุ้มเนี่ยมันคุ้มยังไงอ๋อ ทะลุทะลวง เข้าไปสู่จุดในเรื่องที่เป็นอบายมุขให้เต็มที่เลยเพราะชีวิตเกิดมาทั้งทีแล้วเนี่ยจะทะลุทะลวงเข้าไปสู่สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะโอกาสที่จะทำได้ดีที่สุดก็คือตอนหนุ่มๆนี่แหละเดี๋ยวตอนแก่หมดแรงทำแล้วเอาตรงนั้นไปก่อน นี่คือใช้ชีวิตให้คุ้มในนิยามของคนที่เป็นวัยรุ่น พี่น้องชัยฏอนมันแข่งกับเราเหมือนกันนะ พอเรารู้ว่าอะไรที่เป็นความดีแล้วเนี่ยกุรอานบอกว่าซาบิกุลบินคอยรอดคนกลุ่มนี้นะอัลลอฮ์ทรงรักมากเหลือเกินเป็นคนกลุ่มที่พิเศษที่อัลลอฮ์จะให้เกียรติกับเขาสูงส่งที่สุดในวันอาคิเราะห์ พอรู้ว่าเป็นอะไรเป็นความดีปั๊บเรารีบชัยฏอนมันก็รีบมาหาเราเหมือนกันพี่น้อง บางทีมันขัดขาเรา ล้มไปไม่ถึงจุดที่จะไปทำความดีตรงนั้นไปยอมกับมัน มันขัดขาเรา เราก็ต้องยืนหยัดลุกขึ้นมาแล้วก็วิ่งไปสู่ความดีตรงนั้นให้ได้ให้สำเร็จ นี่คือสิ่งที่ควรอย่างยิ่งที่เราจะต้องพยายามครองตัวของเราให้ได้อย่างนี้นะพี่น้อง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องได้ฟังอัลกุรอานอายะห์นี้แล้ว นะครับ ที่บอกว่าประชาชนหรือบ่าวของอัลลอฮ์อันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับคนปฏิเสธนะไม่เกี่ยวข้องกับคนที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์นะไม่เกี่ยวข้องกับคนทำชิริกนะครับในกลุ่มของผู้ศรัทธานี่แหละ ที่ยังภักดีต่ออัลลอฮ์ มันมี3ชนิดคนกลุ่มหนึ่งเป็นผู้ที่ทำแต่ในเรื่องที่เป็นความไม่ดีอาธรรมต่อตัวเองคนกลุ่มที่สองอยู่ตรงกลางๆคนกลุ่มที่สามนี่แหละอยากจะเรียกร้องนะครับขอบอกกับตัวผมเองแล้วก็บอกกับพี่น้องทุกคนนะครับพยายามไต่เต้าว่า รู้ว่าอะไรเป็นความดีปั๊บรีบรุดไปสู่สิ่งนั้นให้เร็วที่สุด นี่คือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเราได้ทำความดีสมดังปรารถนานะครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.